จ้างรถเข้าใหม่รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP 3 แถวแต่ง V จัดเต็มแอร์ไมโครบัสกับเจ้า Toyota Commuter เครื่อง 2.8 รุ่น GL ปี 2020 สภาพสวยได้ล้อแม็กขับฟรียาวไปอีก 90 วันดูกินประมาณรับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า 5,000 บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ เสไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์จัดรถตู้เข้าใหม่ตัวหน้ายาว แต่ง VIP แอร์ไมโครบัสสภาพสวยเบาะหนัง VIP มาให้ และได้ในส่วนของตัวแม็กยางใหม่มาให้ทั้ง 4 เส้น เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันนะแป๊บกันเลยจ้า และนี่คือสภาพตัวรถที่แป๊บพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถตู้ Toyota Commuter ตัวหน้ายาวนะคะ ปี 2020 สภาพสวยๆเลยคันนี้ น้องเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เบาะหนัง VIP ด้วย และที่สำคัญแต่งเต็มจัดเต็มมาให้ด้วยนะคะ พร้อมวิ่งงานจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้เลย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันก่อนเลยค่ะพี่ๆตัวนี้ได้ส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับตัวโลโก้ของ Toyota อยู่จุดกลางของตัวรถไฟหน้าฮาโลเจน ไฟหน้าใส่กิ๊กโคมไฟสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว และไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ วันนี้ก็รีวิวให้ดูแบบด่วนๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลย โคมไฟหน้าทั้งสองฝั่งสวยงามเดิมๆนะคะ ตัวรถน้องแป๊บรับรถมาไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอใหม่ ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สค่ะลูกค้าจ๋าสีเดิมสวยๆ ตัวนี้ได้สีเทานะคะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวน้องตัวนี้ได้ล้อแม็กสภาพสวยเลยค่ะลูกค้า จัดยางใหม่มาให้ทั้ง 4 เส้นดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยตัวนี้ ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้ปี 2024 สัปดาห์ที่ 50 นะคะ ตัวนี้ยาง 235/60 R16 นะคะ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยเลย เส้นสายด้านข้างก็สวยงามมาก ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่เลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกคล้ายๆ กับตัว Majesty นะคะ สวยๆ กระจกจะสีเดียวกับตัวรถนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยรุ่นนี้ แล้วก็ครอบด้านล่างสีดำนะคะตัดกับสีตัวรถสภาพสวยๆเบ้ามือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับนี่เลยสัญญาณการขโมย กระจกนะคะโตโยต้าจากศูนย์เลยอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่แผงประตูด้านในพี่ๆ ตัวนี้สวยเดิมมากน็อตสวยเดิมนะคะ บานประตูเดิมๆไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมาแผงประตูด้านในก็สวยเดิมเนาะดีไซน์สวยๆเลยพี่ๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันบ้าง ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวย ไม่มีรอยถอดเนาะตัวนี้ไม่มีรอยเปลี่ยนรอยโดนข้างมาพี่ๆสวยๆเลย ในส่วนของตัวน็อตก็เช่นเดียวกันสวยเดิมมากตัวนี้แบตเตอรี่เราก็เช็คก่อนออกรถให้เนาะจะอยู่ฝั่งซ้ายของผู้โดยสารด้านหน้า สวยๆพี่ๆม่านบังแดดมีมาให้นะคะ ครบทุกตำแหน่งเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในกันต่อเลยค่ะ เปิดมาที่ด้านในสภาพคือสวยมากพี่ๆ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะ VIP นะคะ จะออก two-tone แบบสีเบจนะพี่ๆเนาะนี่สภาพสวยมาก เบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะ ตัวนี้ แอร์ไมโครบัสนะคะแต่งนะคะเพดานแบบ VIP จัดเต็มมาให้ด้านข้างนะคะก็หุ้มแบบแต่งมาให้สวยๆแบบนี้เลยม่านบังแดดทุกที่นั่งแสงสีเสียงคือครบนะคะลำโพงเพดานมาให้อีก4ตำแหน่งหน้าหลังนะคะพี่ๆสวยงามมากตัวนี้นะคะ body ต่างๆคือสวยแล้วก็ลงมาที่พื้นตรงนี้นะคะพื้นก็ แต่งให้ใหม่สวยๆนะคะสีเข้ากันเลยกับตัวเบาะตัวเบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่าร่องรอยการชำรุดเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกตำแหน่งเบาะตึงสภาพสวยเคาน์เตอร์ก็สวยงามนะคะสามารถวางของวางอุปกรณ์นะคะสัมภาระวางแก้วน้ำนะคะเอกสารต่างๆได้ค่ะพี่ๆสวยงามมากนะคะตัวนี้บันไดขึ้นลงก็สะอาดสะอ้านอันนี้ปั๊บสปาคัดสีมาให้เรียบร้อยตัวนี้นะคะ ตัวไฟใช้งานได้แบบปกติเลยค่ะพี่ๆตัวน็อตต่างๆแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆสวยเดิมเม็ดอาร์คด้านบนก็เช่นเดียวกันประตูสไลด์ใช้งานได้ปกติบานเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนี่ให้ดูตัวน็อตกันแบบชัดๆกันเลยนะคะ บานประตูไม่มีรอยเปลี่ยนรอยทำมานะคะด้านในกว้างขวางโอ่โถงมากๆนั่งได้สบายแต่งวีจัดเต็มมาให้ต้องรีบจัดเลยค่ะพี่สำหรับคันนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะตัวนี้ นี่เลยทางออกฉุกเฉินมีมาให้นะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้แบบทุกบานสวยๆและมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหลังกันบ้างตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะดีไซน์ก็จะแบบยาวโดดเด่นเห็นได้ชัดแบบนี้เลย และในส่วนของตัวด้านหลังก็จะมีกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะคะพี่ๆ เบ้าตัวจับตรงนี้ก็จะคาดด้วยโครเมียมมาพร้อมโลโก้ของ Toyota นะคะสภาพสวยไฟท้ายไฟเบรกต่างๆใช้งานได้ปกติตัวนี้มีตัวกระจกไล่ฝ้าตัวปัดกระจกแล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกด้านหลังมาให้อีกด้วยพี่ๆอักษร commuter โครเมียมต่างๆอยู่ครบนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาต เปิดให้ชมด้านหลังกันนิดนึงค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ด้านหลังก็สภาพสวยๆพี่ๆนี่ ด้านหลังต้องบอกเลยว่าตัวนี้สามารถ turn ของได้นะตั้งของได้พี่ๆตรงนี้ถังดับเพลิงก็มีมาให้นะคะตัวนี้ ประแจแม่แรงต่างๆก็มีมาให้ตัวนี้สภาพสวยมากเลยค่ะพี่ๆนี่พื้นต่างๆนะตัวเบาะต่างๆพนักพิงวางแขนจัดมาให้ครบๆนะคะ ตัวนี้นี่ก็ไฟด้านซ้ายขวาสวยเดิมโคมไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะพี่ๆนี่ให้ดูกันเลย เม็ดอาร์คกลมสวยตัวโช้คต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังแผงประตูด้านหลังนะคะตรงนี้ม่านบังแดดมีมาให้หุ้มหนังมาให้แบบอย่างดีเลยค่ะพี่ๆใครสนใจคันนี้เนาะสามารถวางสัมภาระต่างๆได้เยอะกันเลยเนาะสวยเดิมมากค่ะพี่ๆนี่ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะพี่ๆเนาะใครสนใจรายละเอียดคันนี้ก็สามารถทักทายสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ ปี 2020 สภาพสวย เป็นรถตู้แต่ง VIP จัดเต็มพร้อมวิ่งงานเลยนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ปกติค่ะพี่ๆ นี่เลยใครสนใจคันนี้เดี๋ยวมาชมรายละเอียดอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถพี่ๆ ตัวรถเป็นสีเดิมๆเลยนะคะเป็นในส่วนของตัวสีเทา ล้อแม็กทั้ง 4 ล้อจัดยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้น นี่เลยขอฟังเสียงได้เลยพี่ๆ เสียงเดิมเนาะ เสียงเดิมรถเดิมๆเลย นี่กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าทางออกฉุกเฉิน มีให้ครบทั้งสองฝั่ง กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า ด้านในรุ่นนี้เขาจะออกแบบมากระจกนะคะ มีกระจกบานใหญ่ด้านในแล้วก็กระจกบานเล็กนะคะ มีมาให้ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้างค่ะพี่ๆแผงประตูด้านในคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้ามพับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ ตัวฟิล์มสภาพสวยเดิมฟิล์มมีปัญหาหรือฟิล์มเสียนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยพี่ๆแผงประตูสวยงามมาก เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวน็อตกันบ้างนะคะ ประตูบานเดิมๆไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ เดี๋ยวแบบขอให้ชมในส่วนของรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันบ้าง เม็ดอาร์คก็กลมสวยเรียงตัวกันสวยงามมากๆค่ะพี่ๆรถสีเดิมเลยนะคะ สติกเกอร์ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมาก ตัวนี้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมหรือว่าสีเบจสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทมาให้ถึง 2 ดอกเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้างพี่ๆ ตัวนี้นะคะ เลขไมล์ของตัวน้องนะคะอยู่ที่ 100,000นะคะ60,000 กว่ากิโลเท่านั้นใช้งานได้ปกติมาพร้อมกับตัวหน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้ และที่สำคัญตัวน้องเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์ต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่สวยงามมากนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าดีไซน์สวยๆนะคะ สี two-tone นะคะดำตัดด้วยสีเบจสวยๆนะคะ ก็จะมีช่องใส่ของนะคะตัวเก๊ะนะคะ มี book service ต่างๆ มาให้ ด้านบนก็จะมีในส่วนของตัวกระจกมองหลัง ตัวม่านบังแดดมาให้ทั้งสองฝั่งยังไม่ได้แกะถุงพี่ๆ ตัวไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆ ตรงนี้ นี่เลย สภาพคือสวยมากพี่ๆ พื้นพรมต่างๆ ตัวนี้มีเก้าอี้เสริมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกตำแหน่ง พวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้านะคะ นี่ให้ชมกันไปเลยพี่ๆ ใครสนใจนะคะ อย่ามัวรอช้า อย่ามัวคิดนานสนใจก็ทักทายแป๊บมาได้เลยนะคะ แต่ง VIP เกียร์ออโต้ไม่ได้มีมาบ่อย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยจ้ะพี่ๆจ๋าตัวนี้ เดี๋ยวมาลงกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะพี่ๆเดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะ ตัวนี้ ห้องเครื่องดูรถต้องดูหัวใจหลักที่ห้องเครื่องนะคะ สำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ4สูบ 16 วาล์วนี่คันหน้าสวยเดิมมาก น็อตสวยเดิมแผ่นเพจลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลย ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2020 นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 1GD FTV ซีลเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวน็อตด้านในเดิมๆพี่ๆนี่ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยถอดหรือว่ารอยเปลี่ยนมานะคะมอกตรวจเช็คได้สติกเกอร์ต่างๆ ตรวจเช็คดูได้เลยพี่ๆยังอยู่ครบ ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้ น็อตสวยเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆพี่ๆอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะคะ ตัวรถให้นะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยทำรอยเปลี่ยนมา ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ D4D สภาพสวยๆ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็คหม้อแบตเตอรี่ให้นะคะพี่ๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบด่วนๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้นานทีจะมีเข้ามาจัดมาให้สภาพสวย แต่ง VIP พร้อมวิ่งงานจะวิ่งดีลกับโรงแรมวิ่งอิสระวิ่งทัวร์นะคะ หรือรับส่งนักเรียนใช้ในครอบครัวตัวนี้เหมาะมากๆ เดี๋ยวแบบมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Commuter นะคะที่แบบพามาชม คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยปีใหม่แต่ง VIP จัดเต็มมาให้กับเจ้า Toyota Commuter เครื่อง 2.8 รุ่น GL เกียร์ออโต้ปี 2020 นะคะ จัดมาให้ในราคา 1,159,000 บาทเท่านั้น ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 20,000 บาทเท่านั้น พี่ๆจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อแบบด่วนๆเลย ตัวนี้ได้ล้อแม็กมาให้ด้วยยางปีใหม่ สนใจรีบติดต่อมาเลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง สภาพสวยๆรีบจับจองกันแป๊บมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย